เราจะพาทุกคนนะฮะมากินอาหารอินเดียกันครับ อันนั้นน่ะอะไรอ่ะ
ปานิปูรี
ปานิปูรีอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยดีนะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอก โทษครับดังดังไปดังไปเขาหันมามองเลย ต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับทุกคน vlog วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปกิน
ซื้อของเล่นที่เมกะพลาซ่า
กลับมาก่อนจานโหยชอบเอาแบบความชอบส่วนตัวมาลงเรารีวิวอาหารไงเราจะพาทุกคนนะฮะมากินอาหารอินเดียกันครับเนื่องจากมีกระแสคังคุไบนะครับมา อะไรวะเนี่ยเหมือนเฉยงงเลยมาคือที่จริงอ่ะเราแบบ research มาประมาณ3ร้านถ้าพร้อมแล้วก็ตามบอลมาเลยครับ คือก่อนที่บอลจะไปรีวิวอาหารเดี๋ยวบอลแบบขึ้นไป recheck ที่บอลแบบเคยซื้อผ้าข้างบนก่อนนิดหนึ่งว่าแถวย่านเนี้ยร้านอาหารอินเดียร้านไหนอร่อยเดี๋ยวไปถามเขาดูครับ
ช่องซ้ำมาแล้วร้านเราเดี๋ยวดัง ขายผ้าครับ
เอาหน้ารอดวะ
ก็ร้อนครับ
ร้อนอะไรอะ กินอาหารอินเดียบ่อยปะ
บางวันครับบางวัน
แถวนี้ร้านอะไรดีร้านอะไรเด็ดรู้ปะ
ร้านมาม่าแล้วไอเรียกว่า
มาม่าต้มยำกุ้งเหรอ
มันไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวมันจะไม่ออกจากร้าน
แล้วตรงนี้แบบเขาขายชุดนี่เหรอ
นู่นชุดกองกุบายสีขาวนู่น
สีขาวอันนู้นเลยฮะใส่ได้ไหมเราใส่ได้คือปกติเขาจะแบ่งเป็นผู้หญิงผู้ชายถูกปะเคยเจอผู้ชายใส่ชุดผู้หญิงยัง
ก็แต่งได้
ใช่เหรอ
ลองได้
แล้วเขาขายคังคุไบทำท่าไงนะ เดี๋ยวไปลอง
ไปลองได้ไหม
ได้เคสดมากเขาใส่ไหนอะฮะคังคุไบฟิล
เนี่ยครับประมาณ
ตัวนี้เลยอ่ะ
ใช่แล้วแต่ว่าชอบยังไง
อ๋อแล้วอันนี้คือของผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับผู้หญิงหมดเลยผู้ชายจะเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าจะแบบมันจะเวอร์หน่อย
เวอร์หน่อยเหรอ
อันนี้เวอร์หน่อย
อ๋ออย่างนี้ชุดอย่างนี้เท่าไหร่ฮะ
1,200ครับ
1,200แล้วปกติผู้ชายเขาใส่ชุดผู้หญิงไหม
ก็อยู่ที่เราแล้วไง ถ้าใจต้องการก็ใส่ได้
ผมอยากลองตัวนั้น
มาลอง
จริง
อ๋อ
มันคุมอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่นี่มันสำเร็จแล้วคนไทยเขาจะนุ่งไม่เป็นก็ทำสำเร็จให้เขาเลย เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
แล้วก็มีเสื้อให้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวลองเลยนะเอาแบบ
ลองมา
เต็มเต็มเลยปะเดี๋ยวตัดกลับมาเจอกัน
เอาเครื่องประดับด้วยเปล่า
ฮะ จริงเหรอดูรวยเลยอ่ะ
เอามือมาครับ
มือมาได้ หูอันเท่าไหร่ฮะอันเท่าไหร่
50
50 บาท
ใช่
เอามาสัก100 อันนะอยากได้เต็มแขน
ไข่เต็มแขน ไอ้เนี่ยเขียวชมพู
เนี่ยครับเห็น100 เมตรเนี่ยครับสวย เอาสร้อยใช่เปล่า
ค่อย
<laughs> เหมือนมา
เอาอีกเหรอ
สร้อยมี100 เดียวสร้อย100 เดียวเอาไม่เอาประหยัด
โอ้โหโอ้โหขายไม่หยุดเลยขายเก่งอะเนี่ย
เป็นแค่ เป็นแค่จบ1,000
ได้แล้วเว้ย
แล้วก็มาดึงข้างหลัง
เป็นไง
ปังปังไม่ไหว
สุดจัด ปังถ้าจะมาแล้วต้องมาให้สุดครับทุกคนจริงๆแล้วนะ
โทษนะครับนิดนึง จบแล้ว
ฮะไปกินข้าวดีกว่าหิวมากเลยทุกคน
หิวหิวนะ
ได้ชุดแบบ ครบองค์ทรงเครื่องละมาได้มาได้มาตำได้
ได้ใครมาได้ครับ
อยู่
ชุดเยอะมาก
ชั้นสอง
ชุดเยอะมากครับทั้งชายทั้งหญิงมีหมดเลย
ใช่ เอาตรงๆก็เขินอยู่นะทุกคนแบบ
ไม่เขินได้ไงอ่ะ
ข้างบนอ่ะแบบคนยังน้อยนึกออกว่าแล้วเราไปรีวิวอาหารแล้วแบบเดี๋ยวมีกล้องอีกแล้วดูชุดดิคือแบบเอาวะ
เอาไง
เพื่อทุกคน นี่ถึงร้านแล้วฮะร้านก็จะอยู่ข้างๆกับอินเดียเอ็มโพเรียมนะครับผม ร้านนะฮะชื่อซามโมซ่าคอร์เนอร์ขายอะไรบ้างครับพี่มีซาโมซ่าใช่ไหม
ครับสโมซ่าแล้วก็นี่ติ๊กกี้นี่ทอดมันเจ
อันนี้คือซาโมซ่า เรียกว่า
ปากกอล่า
ปากกอล่าจำได้มี3อย่าง
ผักบุ้งกระหล่ำปีหัวหอมกระเทียมแป้งถั่วผสมกัน
อย่างนี้ขายเป็นเท่าไหร่ฮะ
นี่สามนี่สามนี่นิดหน่อยก็เป็น100
ได้โอเคขายมานานนะครับพี่นานแล้วปะ
นานแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อครับ
รุ่นพ่อเลยขายทุกวันไหมตอนทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ผมเริ่มไม่ต่อ ทุกวันครับทุกวัน อ๋อตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นครับ
อ๋อขายทั้งโหทั้งวันเลยอะที่มาของซาโมซ่านี่คือเป็นยังไงบ้างอะ
ที่มาก็มาจากอินเดียเป็นสูตรอินเดีย
สูตรอินเดียเลย
ใช่แล้วก็เราก็มาดัดแปลงหน่อยถ้าสูตรอินเดียนี่เครื่องเทศที่ใส่ในแกงไก่พวกนี้
อ๋อ อ๋อ
มันจะแรงไปคนไทยอาจจะชอบเพราะกลิ่นมันจะฉุนไปเราเลยเครื่องเทศก็ไม่ใส่เราเลยมาอย่างนี้เจียวหัวหอมแทนแล้วเกลือพริก
อ่า อ๋อ แล้วอะไรขายดีสุดฮะสามอันนี้ซาโมซ่าติ๊กกี้ปาโกล่า
แน่นอนซามโมซ่าครับ
ซาโมซ่าแน่นอนมาเริ่มรีวิวเลยครับไปก่อนเลยซาโมซ่า ดูเป็นอย่างนี้ รูปทรงเหมือนกะหรี่ปั๊บเนอะฮะ
ใช่
ว่ามันจะเป็น เหมือนเป็นมัน บ้างข้างนอกอ่ะก็จะคล้ายๆแป้งกะหรี่ปั๊บนี่แหละ
อืม
ก็ไส้ข้างในเป็นไส้มันมีความเผ็ดๆหน่อย แต่ว่าอร่อยนะไม่เลี่ยนแล้วก็มีความหอมของแบบหัวหอมนิด
ไม่แต่ร้านนี้เครื่องเทศเขาไม่หนัก
ๆเบาๆ
ใช่
ไปต่ออันนี้คือติ๊กกี้ เป็นแบบนี้กลมๆรูปทรงก็จะต่างกับซาโมซ่าแต่รู้สึกว่าตัวไส้ข้างในน่าจะเหมือนกัน
บางทีเขาก็พูดไปเรื่อย
เป็นแบบนี้ ไส้ข้างในไม่เหมือนกันนะทุกคน
มันคือมันแต่ทำรสชาติไม่เหมือนกัน
ทำรสชาติไม่เหมือนกันตัวบอลส่วนตัวบอลชอบซาโมซ่ามากกว่ามันมีความเผ็ดแล้วก็มันเหมือนถูกปากบอลมากกว่าส่วนตัวนี้นะฮะ ตัวเด็ดเลยบอลชอบมากราดกับน้ำจิ้มไอ้
มะขาม
มะขามเปียกที่เขาบอกแต่ขอชิมแบบยังไม่จิ้มก่อนละกัน
มันจริงๆมันคือทอดมันเลยอ่ะ
เหมือนทอดมันเจกลิ่นเครื่องเทศตัวนี้จะแรงมากมา นี่จิ้มเข้าไปอย่างนี้ น้ำจิ้มเขาจะแบบเปรี้ยวๆเบาๆไม่ได้แบบรสชาติจัดหรือแบบข้นมันจะจางๆหน่อยแต่พอมากินวันนี้ชอบซาโมซ่าสุดเลยอ่ะ
บอกแล้วซาโมซ่าดีสุด
มันคือ original เนาะ
เออ
ตัวเนี้ยค่อนกลิ่นเครื่องเทศแรงที่สุด
ใช่
ตอนต้นอ่ะไม่เท่าไหร่ตอนปลายคือแบบเด่นๆแรงๆเลยไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปดีกว่าครับ เมื่อกี้นะฮะเราข้ามถนนมาจากฝั่งซาโมซ่าคอร์เนอร์แล้วก็เยื้องๆขวาหน่อยเข้าเป็นซอยนี้จะไปทางเหมือนที่เป็นคลองโอ่งอ่างเราจะไปร้าน royal india กันซึ่งที่จริงอ่ะซอยซาโมซ่าคอร์เนอร์ก็มีร้าน royal india เหมือนกันซึ่งเขามี2สาขาสาขาซอยตรงนู้นอ่ะเป็นสาขาลูกแต่ว่าเราจะไปแบบต้นตำรับเลยที่เป็นสาขาแม่นะฮะตรงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยคังคูไบ
สวัสดีครับ คังคุไบเลยใส่ชุดผู้หญิงเลย
เยี่ยมค่ะ
สุดยอดไหมฮะ
ลาเซียใบหรือคังคูไบคะ
อุ้ย ต้องเป็นลาเซียใบแล้วว่ะตอนนี้
Razia by का रहेगा।
เมื่อกี้แบบเห็นพี่เขามาจดออเดอร์ chicken butter ไม่สั่งไม่ได้คืออร่อยสุดๆแล้ว
ต้องโดนต้องโดน
ตอนนี้นะครับวันอยู่กับพี่เจ้าของร้านนะชื่อพี่ภาคภูมิสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคถ้าสมมุติมา Royal India ต้องสั่งอะไรครับพี่ภาคภูมิ
ถ้า ง่ายๆเลยก็คือจริงๆเรามีเซตอะนะครับเซตลักษณะจะเป็นอาหารคล้ายๆลักษณะขันโตก
ขันโตกเมืองไทยโอเค
ก็จะได้อาหารแต่ละชนิดคือทุกกลุ่มอะนะครับได้ลองกัน
ครับ ครับ
อันนี้คือเซตมังสวิรัติที่ไม่มีเนื้อสัตว์แล้วก็อันนี้มีที่เป็นเนื้อสัตว์ในเนื้อสัตว์เรามีสองประเภทให้เลือกจะมีไก่หรือแพะ
อ๋อ ก็คือ แล้วอย่างนี้เราต้องแบบปรับรสชาติให้เข้ากับแบบ
ถ้าเป็นของเราที่นี่อะนะครับไม่ได้ปรับเลย
คนไทยไหม
original ต้นตำรับอย่างไรก็ต้นตำรับอย่างนั้น
โอเคงั้นเดี๋ยวเราสั่งอันนี้ไหมเอาเป็นแบบ ถ้ากินแพะกันนะ
Non veg thali นะครับ
กิน
จริงปะ
กิน
ไม่สาบใช่ไหมกิน
ผมแนะนำจริงๆ
โอ
อร่อยจริง
นะครับ
เคผมกินได้
ผมบอกได้เลยว่าผมท้าให้ลอง
ดี
แล้วมีอะไรแนะนำอีกไหมฮะอันนี้หนึ่งละ
ถ้าเป็นตระกูลไก่ก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกอะครับ
เอา chicken butter แล้วก็เอานานแบบเป็น
garlic naan นะ
garlic naan ตอนนี้นานก็จะมีให้เลือกเยอะมากถูกป่ะครับเนี่ยหมดนี่เลยเหรอ
เยอะมากครับ ใช่ครับผม
อ๋อเนี่ยดูดินานเยอะมาก
ถ้าแนะนำเนี่ยผมก็แนะนำเป็น garlic หรือไม่ก็ชีสนาน
ชีสนานอ่ะได้ครับเอา2อันเลยครับ
ได้ครับผม
ได้ครับ เริ่มกินกันเลยครับทุกคนหิวมากไม่ไหวแล้วอันนี้สั่งมาเป็นนาน garlic นะครับชีสกำลังมา กระเทียมหอมมากได้กลิ่นกระเทียมเบาๆ chicken butter ก็คือแบบสุดยอด
คือ
กลิ่นเครื่องเทศไม่เยอะมาก
มันนัวนัวไหม
เผ็ดเผ็ดปลายๆหวานหวานหน่อยเปรี้ยวๆนิดๆครบรสมาก
คือเขาใส่เครื่องเทศเกือบหมดกล่องอะ
ไก่มีมา3ชิ้นนะครับผมเป็นแบบ ไก่อย่างนี้เลย ไก่เป็นแบบเนื้อ เน้นๆ คือทีเด็ดคือตัวซอสเขาเว้ยกับแป้ง
น้ำ
น้
น้ำซอส
แป้งนานดีดีจริงๆบางที่คือแบบมันหนาไปอ่ะนานชีสมาแล้วครับทุกคน
ดึงดึงแล้วชีสยืดปะ
ไม่ได้ตอนนี้ร้อน ร้อนมากเลยเซตเมนูนะฮะ บอลก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะแต่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเนื้อแพะอันนี้เป็นแป้งนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นนานเหมือนกันน่าจะเป็นนานแบบ
นานธรรมดา
original เลยแล้วตรงนี้ก็จะมีไก่นี่1ชิ้น เต้าหู้เหรอเหมือนเต้าหู้เลยอ่ะเนี่ย ชิมก่อน
ชิม
อธิบายยากมากเลยอ่ะอาหารอินเดีย
เขาบอกว่า base คือเครื่องเทศเหมือนกัน ส่วนมากอ่ะแต่มันจะต่างกันที่แบบเครื่องปรุงบางอย่าง
คือทุกคนต้องมาชิมเองอ่ะจริงๆมันแบบอธิบายรสชาติค่อนข้างยากมากเลยนะ
โห
ไปอันนี้ต่อครับน่าจะเป็นถั่วปะ
ต้มถั่ว
แล้วก็มีแบบ มันแบบมีถั่วผสมอ่ะแต่ว่าอันนี้จะรสชาติเค็มๆ
เดี๋ยวช่วยชิม มันเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนอ่ะ
มาต่ออันที่เป็นเนื้อแพะนะครับ เกียบ เนื้อแพะนุ่มมากเหมือนแพะตุ๋นเลยอะโคตรดีกลิ่นเครื่องเทศแรงกว่าตัวที่ผ่านมาแต่ว่ามันจะออกมันๆหน่อยตัวเนี้ยติดอยู่ที่ปากอะตอนเนี้ยมันออกไปทางเค็มๆแล้วก็เผ็ดๆหน่อย
อืม
อร่อยโคตรพี่บอลชิมดูดิกับแป้งเนี้ยบอลว่าเฉยๆนะบอลเน้นนานเป็นหลักเพราะว่านานอร่อย
คือเน้นกินนาน
ใช่ค่อยๆเคี้ยว
อ่า
เน้นแป้งนานนะครับทุกคน
เออ
กลับกลายเป็นว่าน้ำอันนี้อร่อยสุดมันเหมือนแบบถึงเครื่องอ่ะ ซดต่อซดเลยแล้วกัน chicken butter คล้ายๆเหมือนซอสมะเขือเทศ
ใช่
เมื่อกี้ต้องชิมอีกครั้งหนึ่งเขาใส่มะเขือเทศป่ะ
อืม ใช่
ไก่ดูน่ากินมากอ่ะไก่แบบไก่แดงๆอ่ะ ไก่เป็นไก่ย่างอ่ะใช่ป่ะ ชึบ มีความสุขมากเลยไก่โคตรอร่อยเลย
นั่นไงดี เอาเลยเดี๋ยวสั่งใหม่ <laughs> กินกับนานชีสจะอร่อยไหม
น่าจะดีนะมันเปิดมาเป็นชีสแบบนี้ทุกคนน่ากินมาก ฮะ อะไรหรอ บอลไม่ใช่คนตะกะนะครับ
เราก็กินเละเทะอยู่นะวันนี้
ไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลยครับ โอเคครับร้านต่อไปนะครับเป็นร้านชื่อว่า Mama Restaurant นะครับผมอยู่ติดกับคลองโอ่งอ่างเลยทุกคน สวัสดีครับอันนี้เป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ Butter chicken อร่อยมากค่ะ
Butter chicken อร่อยมากนั่นน่ะกลมอะไรอ่ะ
ค่ะ ปานิปุรี
ปานิปุรี
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากด้วยปานิปุรีหนึ่งสวัสดีภาษาอินเดียใช่ไหม
Namaste ค่ะ
Namaste อ๋อง่ายๆขอบคุณครับ
ค่ะ
ชุคริยาชุคริยา อันนี้เขาบอกว่าหวานหวานอันนี้หวานหวานเปรี้ยวๆอันนี้เขาบอกว่าออกเผ็ดๆราดลงไป อร่อยดีนะ ข้างในเหมือนส่วนผสมของซามโมซ่าก็ไม่ได้รู้สึกกินยากนะทุกคนแบบกลิ่นเครื่องเทศเบาๆเลยอันเนี้ยอ๋อข้างในอ่ะมันจะเย็นๆ
จริงเหรอ
ใช่เหมือนมันเขาแช่ตู้เย็นมา
เพลินๆนะ
เป็นของกินเล่น ชอบร้านนี้มากเลยมันแบบรู้สึกเหมือนอยู่อินเดียจริงๆเลยนะอาหารมาแล้วที่บอลสั่งนะครับมี chicken masala นะครับผมแล้วก็มีปานี ลาซานญ่านะครับผมน่าจะเป็นชีสเนอะ นานชีสนะฮะ ก็จะคล้ายๆกับร้าน Royal India ที่กินมาแต่ว่าเหมือนอันนี้น่าจะแบบ
หนักเครื่องเทศ
หนักเครื่องเทศมาก สีแบบเหลืองค่อนข้างเหลืองชิมแบบแป้งก่อน อร่อยมาก มันจะเค็มๆหน่อยกลิ่นเครื่องเทศน้อยมากเลยนะ ดีนะ น่ากินมากทุกคนดูดิ กลิ่นเครื่องเทศคือใช่มากอ่ะ เยี่ยมอร่อยมากมันแบบ feel มะเขือเทศเข้มข้นอ่ะ อันนี้นะน่าจะเป็นชีสลาซานญ่ามาเราเริ่มชิมกันเลยครับไม่เคยกินเลยเมนูนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือน best seller ด้วยนะ ตัดออกมาจะเป็นอย่างนี้ ให้ feel เหมือนไข่อยู่นะเหมือนไหม กินอันนี้แล้วรู้สึกสดชื่นอ่ะเหมือนมีความผลไม้นิดๆเป็นรสชาติลึกลับอีกเหมือนกันแต่ว่าเลี่ยนพูดตรงๆเลยว่าเลี่ยนมากรสชีสทั้งก้อน ที่กินเข้าไปนะฮะ มาแล้วฮะเซตชาของเรานะครับเราสั่งไปด้วยเป็นไง
เป่าก่อนเถอะ
ชามันร้อนมากอ่ะทุกคน
ก็เผ็ด
ใบชาหอมสุดๆกลิ่นดีมากๆกินเข้าไปคือว้าวหวานกำลังดีชนครับ เดี๋ยวเรามาสั่งของหวานกันเลยครับเป็นเมนูที่พี่บอลชอบมาก มันคือไอติมเหรอ เหมือน
มันคือชีส
ต้องลองชิมอ่ะบอกเลย
อร่อยว่ะ เหมือนอะไรสักอย่างเลยอ่ะคือมันฟูๆเหมือนฟองน้ำ
ใช่
แล้วก็มีความหวานหวาน อร่อยนะ
อร่อย
เดี๋ยวเราไปกินไอติมกันต่อครับเมื่อกี้เดินผ่านมา จริงเหรอ อร่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำหน่อยฮะอะไรอร่อยสุดฮะ
หนูแนะนำพิสตาชิโอค่ะ
แล้วชิมอะไรแปลกๆสักอันอีกไหม
แปลกๆลองใบพลูไหมคะ
รสชาติเป็นไงฮะ
ก็แปลกอยู่ค่ะ
แปลก ได้มานี่อย่างนี้ก็ได้
ใบพลูกับพิสตาชิโอ
ใบพลูกับพิสตาชิโอมาเลย
ใส่ถุงหรือว่าทานเลยคะ
ทานเลยครับชิมกันครับ พิสตาชิโอ นี่ เป็นแบบนี้น่ากินอยู่นะ แข็งอยู่นะเนื้อแข็งกัดไม่ออกนะ เนื้อไอติมแบบไม่เหมือนไอติมที่กินทั่วไปอ่ะ มันจะมีความหนึบหนึบนิดนึงหวานหวานก็อร่อยดีนะทุกคน สีสันเขาสวยงามอยู่นะดูดิ
จะได้ถึงอินเดีย คนอินเดียเขาจะชอบกันเลยค่ะรสนี้จะเป็น basic สำหรับเขาแล้วก็คนไทยที่อยากลองก็มีเยอะค่ะแล้วแต่คนจริงๆค่ะรสนี้
โอ้โหไม่ไหวละ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับอาหารอินเดียที่บอลพาไปกินครับถ้าใครนะฮะที่อยากไปกินตามก็ตามพิกัดที่บอลพาไปได้หมดเลยครับแล้วก็เมนูแต่ละเมนูเนี่ยบอลว่ารสชาติอ่ะไม่ได้ทานยากนะ บอลกินได้บอลว่าทุกคนก็น่าจะกินได้นะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บอลด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายคังคุบอลเจอกันครับ ครับ